นี่คือ Mora Garberg Grand มีดที่ Mora ตั้งใจทำให้เป็นมีด Bushcraft ที่ดีที่สุดที่จะหาได้ครับ มันพัฒนามาจาก Garberg ที่เรารู้จักกันอยู่แล้ว ที่เป็นมีดที่แข็งแรงมาก เพราะมันเป็นมีด full tang คือตัวมีดเนี่ยยาวตลอดด้าม สิ่งที่พัฒนามาจาก Garberg ก็คือใบมีดเนี่ยเพิ่มความยาวขึ้นครับ เป็น ห้าจุดหก นิ้ว เพิ่มจากเดิมถึง หนึ่งจุดสาม นิ้วด้วยกัน เพราะว่าเป็น request หรือการดีไซน์จาก Dave Canterbury เจ้าพ่อ Bushcraft ในอเมริกา เพราะเขาต้องการมีดที่ใช้งานหนัก สามารถจะตัดต้นไม้ขนาดใหญ่ขึ้น ใช้ตอกบะทองตัดต้นไม้ได้ ผ่าไม้แห้งหรือไม้สดเนี่ยเส้นผ่าศูนย์กลางได้ถึง สี่ นิ้ว ซึ่งเขาบอกว่าเป็นขนาดที่เหมาะสำหรับการใช้งาน Bushcraft เลย เพราะว่าเขาบอกว่า สี่ นิ้วเนี่ยคือไม้ขนาดหลักเลยที่จะใช้สร้าง shelter และใช้เป็นฟืน เอาตัวรอดได้ดี นอกจากนั้นผมยังพบว่าเมื่อใบมีดยาวขึ้นเนี่ยมันสามารถใช้ตัดฟันได้ดีกว่าเดิม เพราะสมดุลของมีดเนี่ยดีกว่าเดิมครับ เดิมเนี่ย Garberg เป็นมีดที่ดีมาก แต่เนื่องจากมันเป็น full tang ผมพบว่าน้ำหนักมันอยู่ที่ด้ามมากเกินไป ตอนนี้พอใบมีดยาวขึ้นมันสามารถจะใช้ตัดฟันได้ดีกว่าเดิมมากเลยครับ ใบมีด ห้าจุดหก นิ้วเนี่ยก็จะยาวสักนิดนึงครับ ปกติมีด Bushcraft เนี่ยเราจะเลือกมีดที่ยาวประมาณฝ่ามือเพื่อเราจะสามารถจะจับได้ถนัด แต่ก็ไม่ได้ยาวจนเกินไปครับ เราสามารถจะจับคมมีดปลายมีดอย่างนี้ เพื่อจะทำงานละเอียด เช่นว่างาน skinning หรืองานละเอียดละเอียดได้ไม่ได้ลำบากเลย ตัวมีดใบมีดเนี่ยทำจากเหล็กสเตนเลสสวีเดนอย่างดีนะครับ แล้วก็มีตัวเลือกที่เป็นมีดคาร์บอนเหล็กเยอรมัน เคลือบผิว ดี แอล ซี แบบ Black Blade สวยงามมาก คมมีดเป็นแบบสแกนดี้นะครับ ซึ่งเหมาะมากกับการใช้งาน outdoor เพราะว่ามันเหล็กแข็งแรงมาก มันมีเนื้อเหล็กอยู่เยอะที่เทียบกับมีดคมอื่นๆนะครับ แต่ว่าคมจัดลับง่าย สามารถจะลับใน field ด้วยหินลับมีดธรรมดาธรรมดาง่ายๆ แล้วก็สามารถจะใช้งาน Bushcraft เหลาถากผ่าชำแหละได้ครบทุกอย่างเลยเล่มนี้หนา สามจุดสอง มิลลิเมตรกำลังเหมาะเลยครับ การใช้งานทั่วไป ทรงมีดเป็น drop point เล็กน้อย ที่ส้นด้ามเป็นตัวมีดที่โผล่ออกมา ค่อนข้างคมนะครับ สามารถจะใช้ขูดเชื้อเพลิง หรือขูด ferro rod เพื่อจุดไฟได้ สันมีดก็คมเช่นเดียวกัน สามารถจะใช้ขูด ferro rod ได้นะครับ ด้ามทำมาอย่างดีเลย เป็นด้ามสีน้ำตาลที่เข้ากับซอง แล้วก็เข้ากับธรรมชาติมาก มีรูสำหรับร้อย lanyard นะครับ ตรงนี้ จับถนัดมือมากครับ ซองนี้ก็เป็นซองหนังอย่างดีนะครับ เป็นหนังของยุโรป หนามาก คุณภาพดี ตัดเย็บอย่างดีมาก ที่สำคัญคือมันมีกลไกด้านในที่เป็น Kydex ล็อกอยู่ด้านในด้วยครับ ทำให้เราสามารถจะใส่มีดเข้าไปแล้วก็ล็อกได้สนิท ไม่ต้องกลัวว่ามีดจะหลุดออกมา แต่ก็ดึงง่ายไม่ยาก ถ้าคุณต้องการมีดเดินป่าดีๆสักเล่มหนึ่งใช้งานหนักแบบ Bushcraft พกไปได้ตลอดชีวิต ใช้ได้คุ้มค่ามาก ลองดูครับ Garberg Grand มันจะเป็นมีดที่ติดเป้ผมไปตลอดเลย อีกเล่มหนึ่งครับ